เล็กที่สุดนะคะ
ใช่นะครับ แปดนิ้วนะครับ
ความหก น่าจะมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวรออีกแป๊บหนึ่งนะคะ สว่านแท่นที่ควรมีติดบ้านไว้ อ่า
อืมใช่นะครับ
นะคะขนาดเล็กกระทัดรัด ประหยัดเนื้อที่ เอาแบบเล็กๆงานแบบ ดี ไอ วาย ทำเฟอร์นิเจอร์ อะไรอย่างนี้นะคะลูกค้า
ใช่นะครับ งานชิ้นเล็ก
ค่ะ โอเค บ้านแดงมาแล้ว
ที่ต้องการความนิ่ง
อ่า
อ่า
อ่ะ บ้านแดงมาแล้วนะคะ ก็ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทั้งบ้านฟ้าบ้านแดงบ้านทีทีเนาะ ตอนนี้นะคะ
ครับผม
ก็อยู่กับหน้าร้านนนทบุรีนะคะ ลูกค้านะ วันนี้มาพูดเกี่ยวกับสว่านแท่นนะคะ อ่ะ ก็เป็นหยิบตัวที่เล็ก ที่สุดนะคะ ของสองแบรนด์มาให้ลูกค้าดูเนาะ ก็จะเป็นธีรวัตร อ่า แล้วก็ REXON นั่นเองนะคะ
อ่านะครับ
นี่ ส่วนตัวนี้อ่ะ ตัวซ้ายนะคะ เป็นของ TIRAWATIGER อ่ะนะคะ เป็นรุ่น T-13 นะลูกค้า ส่วนตัวนี้นะคะ REXON ตัวนี้เป็นรุ่น DP-2000 อ่า DP-2000 นะคะลูกค้า หรือ ดี พี สามสิบ เอ ถ้าเป็นรหัสหน้าเว็บนะคะ
อ่า
อ่า เผื่อลูกค้าไป search เพิ่ม อ่า นี่เลย ตัวนี้นะคะ ก็ เรียกได้ว่า มีไว้ติดบ้าน ติด เอ่อ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่ะ
ช็อป
<laughs> ชอบนะคะลูกค้า
นะ
ดีมาก เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีขนาดเล็กนะคะ แล้วก็ที่เห็นสูงขนาดนี้ไม่ใช่นะคะลูกค้า อยู่บนฐานอีกทีนึงอ่ะถ้า
ครับ
ถ้ามาเทียบกับ เอ่อ วางที่พื้นเนาะ ก็ประมาณเลยหัวเข่าขึ้นมา ได้อยู่นะคะลูกค้าเนาะ
ใช่นะครับ
นี่เลยนะคะ ก็ปกติถ้า อ่า ลูกค้าอาจจะใช้สว่านไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่ปกติอะไรอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะต้องมาเล็ง <laughs> ให้ ให้มันตรงอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะต้องเล็งอะไรอย่างนี้นะ ถ้าเป็นสว่านแทนนี่ก็คือง่ายนะคะ ถ้าก็นำชิ้นงานมัดจุดให้เรียบร้อยนะคะ ปรับนู่นนี่นั่นแล้วก็เจาะลงไปได้เลย ค่อนข้างแม่นยำนะคะ ถ้าเป็นสว่านแท่นเนาะ อ่า
นี่นะครับ
เสถียรแม่นยำนะคะลูกค้าอ่า
อืม นี่ครับ ความสูง
ค่ะ ความสูงทั้งหมด
อ่าถ้ามีพื้นที่สัก หกสิบ เซนเนี่ยนะครับก็สามารถจะเก็บได้แล้ว
ค่ะ อืม
นะครับ อ่า
หกสิบเซน โอ
ใช่นะครับ
้
สำหรับฐาน
อ่านมัดจุด
ถ้าพื้นที่ความกว้าง อ่า ความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า เซนนะครับ อ่า แล้วก็ความกว้าง ใช้พื้นที่ประมาณ ยี่สิบ เซนแค่นั้นเอง
อ่า
อ่า
ได้เลยนะคะ พื้นที่ที่
จำกัด
จำกัดนะคะ
อ่า
อยู่ได้เลย อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูความต่างของสองตัวนี้กันนะคะลูกค้า อ่า เดี๋ยวเราเริ่มไปที่ของธีรวัตรก่อนละกันเนาะ
ครับผมอ่า
นี่เลยนะคะตัวธีรวัตรนะคะ ตัวนี้ T-13 นะคะ ลูกค้า ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ สามแบงค์เทามีทอนนะคะ
อืม
ก็ สองสามเก้าศูนย์ บาท
อ่า สองสามเก้าศูนย์
สองสามเก้าศูนย์บาท
อ่าสองแบงค์เทากับอีกสี่แบงค์แดง
อ่ะ สี่แบงค์แดงนะคะ
นะครับ
ลูกค้าสองแบงค์เทากับอีกสี่แบงค์แดงเนาะ
อืม
ราคานะคะ ตัวนี้ อ่ะ ก็รูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็ตรงนี้รู้สึกจะเป็นเหมือน เหมือนโลหะบางๆนะคะ
อ่า ใช่นะครับเป็นแผ่นเหล็กแหละ
อ่าแผ่นเหล็กนะคะ
นะครับ
ลูกค้าแบบบางๆเนาะ แล้วก็ไม่เหมือนเก็บงานก็ปกติเลยนะคะของเขานะ
ใช่นะครับ
อ่ะ
แล้วก็แบบจะดูแบบตรงฐานตรงอะไรเงี้ย ก็จะดูคมๆกว่า
ใช่ค่ะคมๆกว่านะคะ
อ่า
ก็อ่ะตรงนี้ก็ยังมีเก็บงานไม่ค่อยละเอียดนิดนึงนะคะอ่าตรงนี้เนาะอ่ะตัวนี้ด้านนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวหมุนให้ดูด้านนี้ดีกว่าอ่านี่นะคะ
อืม
ด้านนี้ก็เป็นตัวหมุนไว้ทำการเจาะลงไปนะคะลูกค้า
ใช่นะครับมันจะมีสามขาเนาะแถมมาให้นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้เรายังไม่ได้ประกอบไฟเข้าไป
ครับ ประกอบเข้าไปใช่
นะครับ
นะคะ ตัวนี้เนาะ
อืมแล้วก็ใส่สามขาใส่หัวจับดอกนะครับอ่า
อ่า ครับผม อ่า หัวจับดอกตัวนี้นะคะ สามารถจับดอกได้ถึง สิบสาม มิลอ่า
อ่า นะครับ
นะคะ สามารถจับดอกได้ถึง สิบสาม มิลเลยนะคะลูกค้า
ใช่นะครับ
แล้วก็ปรับระดับได้ ห้าระดับนั่นเองนะคะ
ห้า ครับผมนะครับเขาจะมีสูตรให้นะครับอ่า
ตรงนี้เราก็ ใช่ค่ะอ่า นี่ก็เป็นรอบเขาเนาะ ถ้าเป็นระดับหนึ่งนะคะ ก็จะอยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ รอบต่อนาทีนะคะ
อ่านี่นะครับ
เบอร์สองนะคะ ก็ เก้าร้อยยี่สิบ เบอร์สาม หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ รอบนะคะ เบอร์สี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วก็เบอร์สุดท้ายเบอร์สูงสุดเนาะ ก็เป็น สองพันหกร้อยยี่สิบ รอบต่อนาทีนะคะ
อ่า เราต้องไปปรับสายพานนะครับให้
อ่า ใช่ค่ะ
ให้เท่ากับระดับตรงนี้นะครับ ที่เขาบอกมานะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้มีสูตรของเขานะครับ
ใช่ค่ะ อ่านี่เลยนะคะ
อ่า ปรับสายพานขึ้นลงนะครับอ่า
ใช่ค่ะก็ถ้าลูกค้าปรับปรับรอบช้านะคะ
มูเล่
แรงบิดเขาก็จะสูงขึ้น
อ่า
อ่า แต่ถ้าลูกค้าปรับรอบให้เร็วนะคะ แรงบิดเขาก็จะต่ำลงนั่นเองนะคะ
อ่า
ลูกค้าก็
นี่นะครับ
เลือกปรับได้ตามการใช้งานเลยอ่า
อ่านี่นะครับ เขามีคู่มือเก็บมาในนี้นะครับ อันนี้หัวจับดอกเนาะ
ครับ ครับผม
ก็จะเป็นหัวจำปานะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็ตัวนี้มีสามขานะครับ
นี่ อ่า ตรงนี้ก็สายพานนะคะสองมูเล่
อ่า ใช่ ใช่นะครับ
อ่า
อ่า มูเล่ตรงนี้นะครับ
นะคะ
ที่เราจะปรับสปีดนะครับ
อืม
ตามสูตรของเขา นี่นะครับ
นี่ตรงนี้เขาก็มีสูตรบอกนะคะ
อ่า
ตรงนี้เลย อ๋ออ่า
นี่ ครับผมใครต้องการความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ
ตรงนี้ อ่ะก็ปรับได้เลย
ปรับตามสูตรนี้ได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะอืม
อ่า นี่
อ่า
มีตัว stopper ตรงนี้ด้วยนะครับ
ใช่
อ่า ไว้ปรับความลึก
อ่าปรับความลึกในการเจาะนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ
อ่า
ธีรวัตร T-13 นะคะ มอเตอร์ของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์อ่า
อืม
ถือว่า มอเตอร์เนี่ยกำลังสูงเลยนะคะสองร้อย
ค่อนข้างแรง
สองร้อยห้าสิบ วัตต์อ่า
ครับ
นะคะก็เหมาะกับการเจาะทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้เหล็กโลหะวัสดุต่างๆนะคะ เจาะได้เลยอ่านี่เลย
ใช่นะครับอย่าลืม <laughs> เลือกดอกให้ตรงกับวัสดุนะครับลูกค้าอ่า
ให้ตรง <laughs> ให้ตรงกับการใช้งานนะคะ อ่า งาน ดี ไอ วาย งานทั่วไปได้เลยอ่ะตัวนี้นะคะ
อืมครับผม
มาดูด้านนี้กันบ้างอืม เดี๋ยวดูด้านนี้ที่ฐานก่อนนะพี่แพน
ฐานใช่ไหมครับ
เห็นไหมคะอ่า ตรงนี้
อ่า
ตรงนี้นะคะ ก็เป็นการ ปรับตัวฐานตรงนี้เนาะอ่า
ใช่นะครับ
สามารถปรับขึ้นได้นะคะ ตรงนี้เขาปรับลงมาสุดแล้ว
ครับ ใช่นะครับ
นะคะก็ปรับขึ้นมาได้อีกนะ
ครับเราคลายออกแล้วเราก็สามารถโยกตัวฐานแท่นเจาะขึ้นได้เนาะ
อ่า ตรงนี้เนาะ
อ่ายกขึ้นยกลงนะครับ อืม
ตัวนี้อ่ามาฝั่งนี้กันบ้างนะคะลูกค้า เนาะ นี่สวิตช์เปิดปิดของเขานะคะลูกค้า
อืม
นี่ก็ แบบนี้เลยไม่ได้มีหุ้มกันฝุ่นอะไรมานะคะลูกค้า
ใช่นะครับเปิดโล่งเลยนะครับ
มาโล่งๆแบบนี้เลยเนาะ
นี่นะครับ สวิตช์เปิดปิดนะครับ ตัวนี้ จะยังไม่มีหลอดไฟนะครับลูกค้า อ่าตรงนี้เนาะ
อืม
จะไม่เหมือนตัวสว่านแท่นรุ่นที่ใหญ่ขึ้นไปอีกเนาะ
ใช่ค่ะตัวฐานตัวนี้ปรับเฉียงได้นะคะลูกค้าเนาะนะตัวฐานตัวนี้ปรับเฉียงได้นะอ่าลูกค้าสามารถหลบข้างก็ได้แล้วก็วางชิ้นงานตรงฐานตรงนี้แทนก็ได้นะคะค่ะ
อ่าใช่นะครับ ด้านล่างใช่ครับนะครับ
อ่านี่เลยเนาะตัวนี้ก็ปรับความลึกของเขานะคะ
อืม นี่นะครับ
อ่า
มีน็อตสองตัวนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่า ก็ปรับตัวแรกนะครับ ถ้าได้ความลึกแล้วตัวที่สองล็อกไว้เลย อ่า
ล็อกไว้เลยใช่ค่ะอ่ะตรงนี้ก็เป็นมอเตอร์ของเขาเนาะอยู่ด้านหลังนะคะตรงนี้เลยนะอันนี้ก็เป็นแบบเป็นเหมือนเหล็กหุ้มมาแบบนี้นะคะ
ใช่นะครับ ใช่นะครับ
อ่ะ
โลหะหุ้มมานะครับ
ใช่นะคะก็ราคาถูกตัวนี้นะคะราคาย่อมเยาอ่ะ
ใช่นะครับ เหมาะสำหรับการเริ่มต้นนะครับงานสาย
ใช่ค่ะ
ดี ไอ วาย หรือว่ามืออาชีพสายอาชีพที่ชิ้นเล็กๆนะครับ อ่า
ป่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ตัว REXON กันต่อเลยนะคะ
อืม
นี่ตัว T-13 ก็ประมาณนี้นะคะลูกค้าอ่ะต่อไปเรามาดู REXON นะคะ DP สองพัน นะคะหรือ DP สามสิบ เอ เนาะลูกค้า
ครับ
ดูจากวัสดุแล้วโอ้สวยนะ
ใช่นะครับอ่า
สวยงามนะคะเหมือนเขาจะเป็นผิว เขาทำแบบผิวมาแบบคล้ายๆผิวเปลือกส้มนะ ลายมันคล้ายๆนะพี่แพน
อืม
อ่ะแต่ก็เคลือบมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อนข้างเก็บงานเรียบร้อย ไม่มีคมเลยนะลูกค้า
ใช่นะครับตัวแผ่นเหล็กตัวอะไรเงี้ยจะหนากว่านะครับ
ทุกจุด ใช่ค่ะ
อ่าเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมเคาะให้ฟังแล้วกันนะฮะอ่า
อ่า
อ่า
จากเสียง
<laughs> เหมือนเลือกแตงโมเลย
<laughs> นะคะ อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้า แบงค์เทามีทอน
<laughs> อืม
อ่า ราคาก็สูงขึ้นมานะคะ ลูกค้าเนาะก็ สี่เก้าแปดศูนย์ บาท
อืม
อ่า สี่เก้าแปดศูนย์ นะคะ ลูกค้า นี่เนาะ ราคาก็ต่างกัน อ่ะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็จะมีสามขามาให้เอาไว้หมุนเจาะลงไปนะคะ
อืม
ก็ที่เก็บสายไฟนะ อ๋อ ตัวทีธีรวัตรไม่ได้ให้มานะคะ ตรงนี้
อ๋อหมายถึงว่าตัวเก็บ
ตัวเก็บสาย
อ่าเก็บสายหัวป่ลั๊กนะครับอ่าเหน็บไว้ตรงนี้ได้อ่ะ
อา ใช่ใช่ค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ก็หัวจับดอกเหมือนกันนะคะ จับได้ถึง สิบสาม มิลเหมือนกัน
ครับ
เนาะ ปรับระดับได้ ห้า สปีดเหมือนกันเลยลูกค้า
อ่า นี่นะครับ
อ่ะ นี่เลย ตรงนี้เลยเห็นไหม
อืม
อ่า ปรับ
อันนี้เขาบอกแบบว่าอ่าชนิดของหัวจับด้วยนะครับว่าเป็นเบอร์ไหนนะครับ
อื ม ค่ะ
หมายเลขเท่าไหร่เนาะเผื่อว่า
ครับผม
เกิดของเก่าชำรุดนะครับแล้วก็สามารถซื้ออะไหล่เพิ่มได้
อ่าใช่นะคะ
เนาะ อ่า
ตัวนี้กำลังมอเตอร์นะคะ อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ วัตต์อ่า
อ่าสองร้อยยี่สิบนะครับ
มอเตอร์ สองร้อยยี่สิบวัตต์
ต่ำกว่าสามสิบวัตต์นะครับอ่า
ใช่ค่ะ สองร้อยยี่สิบ วัตต์อ่า
ต่ำกว่าธีรวัตรนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมอ๋อแต่ฐานฐานนี้ตรงนี้นะครับของ REXON นี่จะหนากว่านะครับอันนี้จะบางกว่านะครับ
อ่า อ่า ฐานต่างกันนะคะลูกค้าแต่มองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าความสูงจะไล่ๆกันเนาะพี่แพน
อ่า ใช่นะ
แทบจะเท่ากันเลยนะคะ
ใช่นะครับนี่นะครับ
เนาะ
ให้ดูให้ดูเทียบเลยนะครับต่างกันนิดเดียวเองนะครับแค่ประมาณเซนหนึ่ง
แทบจะเท่ากันเลย เดียวค่ะนิดเดียว ค่ะใช่
อ่า
ดูจากตาเปล่าแล้วตรงนี้นะคะ
ใช่นะครับ
ดู
REXON สูงกว่าประมาณหนึ่งเซน
ใช่
นะครับอ่ะมาดูภายใน
โอ้ ฝาเขาเปิดดูแบบแข็งแรงนะพี่แพน
<laughs>
<laughs> อ่ะ ก็มีคู่มือมาให้นะคะแล้วก็เป็น
ครับเหมือนกัน
หัวจับมาให้
อ๋อหัวจับแล้วก็สามขาอยู่ในถุงแล้ว
ตรงนี้ สามขาอยู่ในถุงนี้เลยนะคะ
นะฮะ นี่มูเล่นะครับ
อ่าสายพานสองมูเล่นะคะอ่า
ใช่
นี่
นี่สูตร
ก็ปรับได้ห้าสปีด ก็มีสูตรมาให้ อ่า
อ่าครับผม
แบบนี้เลยนะคะ โอ้ รอบสูงสุดเนาะ ก็ประมาณ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบ
อ่า
อืม
ครับ
โอ้ วัสดุดีมากนะคะ
ดูหนาเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ดูหนากว่าเดี๋ยวหนู
ดูหนาและน่าจะแบบว่า
อ่า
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 นี่นะครับ
นี่เลยนะคะ ก็ลองดู
ครับแต่ลักษณะผิวนี่เหมือนผิวส้มทั้งคู่เลย
ค่ะ จริง ใช่ค่ะตัวนี้เนาะ
อ่า
ก็เหมือนกันค่ะ เหมาะกับการเจาะ เอาลืมใส่คืนนะคะ
<laughs>
<laughs> เหมาะกับการเจาะทุกทุกประเภทนะคะ ไม้เหล็กโลหะเนาะ
ใช่นะครับ เจาะได้หมดครับนะครับ
ค่ะ
เปลี่ยนดอกให้เข้ากับเนื้องาน
ลูกค้า ใช่ค่ะ อืม ทีเนี้ยดูแล้วนะคะ ก็ อ่า วัด อ่า เรียกว่าแบบระดับ speed อะไรเงี้ย ก็ใกล้เคียงกันนะคะ การเจาะอะไรงานเนี้ยใกล้เคียงกันแต่ที่ต่างกันชัดๆเลยเนาะ
อืม
ก็เป็นวัสดุ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กันต่อนะคะ ลูกค้า เนาะ <clears throat> ตัวนี้ที่ปรับหมุนของเขานะคะ อยู่อีกด้านหนึ่งอยู่คนละฝั่งกัน
อืม
หรือว่าใส่ถูกแล้วนะคะ
ใช่นะครับ
อยู่คนละฝั่งนะลูกค้า อ่ะ แล้วก็ปุ่มสวิตช์เปิดปิดนี่ เขามีเหมือนยางนะคะ หุ้มมาให้กันฝุ่นใช่ไหมคะ
อืมนะครับ อันนี้ดีมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เนาะ อันนี้คือ
เวลาฝุ่นเข้าไปจะได้ไม่ไปติดตัวสวิตช์นะครับ
อ่าใช่เลยค่ะ
แล้วก็ทำให้เราแบบเปิดปิดยากเนาะ
ใช่ครับผมนะ
อ่า
นี่นะคะ ที่เห็นเนาะ ก็ต่างกันนะคะ ตัวมอเตอร์อยู่ตรงนี้ เหมือน
อืม
หุ้มมาเหมือนเป็นแบบเหล็กเหมือนกัน
เหล็กครับ ใช่
นะคะ แต่ว่าเป็นสีดำนะ
อืม
อ่านี่เลย
คนละค่าย
คนละค่ายค่ะ คนละค่ายเนาะ อ่ะ อ่า ตัวนี้ก็เป็นตัวปรับตั้งความลึกนะคะ ตัวนี้เหมือนกันเนาะ
อืม ใช่นะครับ
อืม นี่เลยนะคะ ฐานก็ปรับได้เช่นเดียวกัน อืม เราก็หมุนคลายตรงนี้นะคะแล้วก็หมุนเอียงเอาเนาะ
ครับ ครับ ลักษณะการใช้งานเหมือนกันเลย
อ่า เหมือนกันเลยค่ะ
อ่า
อืม
ตัวนี้จะแตกต่างกันตรงวัตต์ของมอเตอร์นะครับอ่าตัว
วัตต์ของมอเตอร์ค่ะอ่า
TIRAWATIGER นะครับ ตัวแรกเนี่ย สองร้อยห้าสิบวัตต์นะครับอ่าสำหรับตัว
สองร้อยห้าสิบวัตต์ครับผม
REXON สองร้อยสามสิบ
อ่า
ใช่ไหมครับ
สองร้อยยี่สิบวัตต์
อ๋อ สองร้อยยี่สิบ นะครับ อ่ะต่างกันที่
อ่า
สามสิบ วัตต์อ่า
ใช่ค่ะ ต่างกันที่นั้นเลยนะคะ
นี่คือกำลังมอเตอร์นะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ราคานะครับ
ก็
ก็จะประมาณครึ่งๆเลย
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ก็ประมาณเกือบห้าแบงค์เทานะคะ
ใช่นะครับ
อ่าส่วนตัวนี้ก็เหมาะกับลูกค้าที่อ่าอยากประหยัดงบนะคะ
ใช่
ลูกค้าเนาะ
นะครับ
เพราะว่าทั้งสองตัวนะคะ ก็ใกล้เคียงกันนะคะลูกค้า
ใช่
ต่างกันที่วัสดุที่เห็นชัดนะคะ
อ่า
แล้วก็อ่าใครที่อยากได้ที่แบบว่าดีไปเลยนะคะ ก็แนะนำเป็น REXON เนาะแต่ว่าถ้าอยากประหยัดงบนะคะ
ครับ
ก็เป็นตัว TIRAWATIGER ก็ได้เหมือนกันนะคะทั้งสองตัว
ครับผมนะครับค่อยๆขยับไปก็ได้เนาะจริงๆเครื่องมืออยู่ที่การรักษาด้วยนะครับอ่า
ใช่ค่ะก็ ใช่ค่ะลูกค้าเนาะ
ถ้าใช้งานไม่เกินกำลังนะครับไม่ฝืนมากเนาะ
อืม
เขาก็ใช้ได้ยาวๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็การบำรุงรักษานะครับ สว่านแท่นเนี่ยเนาะ ก็มีลูกค้าบางท่านก็บอกว่า อุ๊ย อ๋อ ผมต้องฉีดกันสนิมด้วยเหรอ <laughs> จริงๆนะครับ เขาเป็นเหล็กนะครับ ส่วนที่ลูกค้าเห็นเนี่ยนะครับ ที่เป็นสีเงินเงินเนี่ยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีเลย
ครับผม
นะครับหลังใช้งานแล้วปัดฝุ่นทำความสะอาดแล้วฉีดน้ำมันทิ้งไว้หน่อย อ่า ก็จะดีมากๆนะครับ
อ่าใช่
เพราะว่าโอกาสเกิดสนิมง่ายมากนะครับ แค่เหงื่อเราไปจับก็เป็นแล้วนะครับ
อืม
อ่า อันนี้เขาเป็นเหล็กแบบกลึงมานะครับ
นี่
ก็จะเป็นเหล็กเปลือยๆเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ทากันสนิมอะไรมาเลยนะครับ อ่า
นี่เลยนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับสว่านแท่นนะคะตัวเล็กทั้งสองค่ายสองแบบ
ครับ อืมมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับน้องหนิง
ค่ะ ไม่มีแล้วค่ะไม่มีแล้ว
อ๋อหมดแล้วเหรอฮะ
หมดแล้วนะคะ
<laughs>
หมดแล้วอ่ะ
อืม แต่ตัวนี้มีสเปครอบให้ดู ตัวนี้ไม่มีเหรอฮะน้องหนิง
ด้านหน้าเหรอคะ
อ๋อ เขาไม่มีด้านหน้าแต่เขามีข้างในเนาะอ่านี่นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะมีด้านใน
อ๋อ
ตรงนี้เนาะ
นี่เลยนะครับ เช็คตรงนี้ได้นะครับ มีห้าสปีด อ่า ปึ๊บ อ่ะ โอเค
ครับผม
มานี้นะครับ สูงสุดถึง สามพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับอ่ะ
ใช่ครับอืม
นี่ เปิดแล้วเปิดอีก
<laughs>
<laughs> มานะครับ โอเค
ใครสนใจนะคะอยากหรืออยากเห็นข้อมูลเพิ่มเติมนะคะก็คลิกไปที่แคปชั่นเนาะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะลูกค้าเผื่ออยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามเพิ่มเติมแคปเข้าไปที่บ้านเขียวได้เลยนะคะบ้านเขียวก็จะเป็น ไอ ดี เนาะเป็น at itoolmart นะคะพิมพ์เล็กทั้งหมดก็สอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะอ่าวันนี้ก็ประมาณนี้ทั้งสองตัวนะคะฝากโปรหน้าร้านไว้อีกนิดหนึ่งนะคะเป็นบอสนะคะยังลดอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าได้ทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์แต่ถ้าลูกค้ามาหน้าร้านเนี่ยก็จะมีโปรของ Boss Power Space ด้วยนะคะที่เป็นของแถมเนาะแล้วก็เฟสทูนนะคะลด
ครับ ใช่
ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการเช่นเดียวกันแล้วก็ที
อืม
เอส ห้าสิบห้า นะคะลดไปเลยสองแบงค์เทา
สองแบงค์เทา
อ่า
นะครับ
แล้วก็คานิเป็ดค่ะลด สามเปอร์เซ็นต์อืม
สามเปอร์เซ็นต์ครับผม
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะลูกค้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ประมาณนี้ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดี